คำเตือนรายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ คำพูดใดไม่เหมาะสมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านก็ด้วยนะผมนะ ก็อยู่กับผม ice socool นั่นเอง ก็ในช่วงเย็นวันนี้กับเกมมาจองเว2นี่แหละเพื่อน ก็เกมที่ เมื่อวานเล่นไม่ได้ <laughs> วันนี้ก็เลยตั้งใจที่จะกลับมาเอาคืน จะกลับมาแก้แค้นดูนั้นเพื่อนว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เดี๋ยวก็ได้รู้กันแหละเพื่อนอะเข้าไปเล่นเลยละกัน ก็ด้วยทุน300บาทนะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะในวันนี้ ก็หวังให้มันได้ละกันนะ ก็ต้องเริ่มด้วยเบ็ดหนึ่งนั้นเพื่อนก็ไปลองเลยละกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ที่ แจ้งเปอร์เซ็นต์เกมการแตกนั้นเพื่อนถ้าสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะ โอเค อ่ะเปิด auto ไปเลย โอ้ถ้าเป็นไปได้นะขอให้มันได้เถอะวันเนี้ย จะได้หลับฝันดี ที่ผมเอาทุนเข้ามา300ก็เพราะว่า จะมาลองด้วยทุน300ก่อนเพื่อน ว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเอาคืนไม่ได้โดนมันเอาคืนโดนมันเอาแทนเนี่ยโดนแดกไปหมดเงี้ยอย่างน้อยมันก็300ไงเพื่อนยังดีกว่าที่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น คือตอนแรกอะผมคิดว่าจะเอาเข้ามา1,000เว้ยตอนแรก แต่คิดไปคิดมาเอาเข้ามา300ก่อนดีกว่า เผื่อแบบว่ารอบนี้หมดเราเติมเข้ามาอีกรอบนึงก็ได้นะ แต่ถ้าเอาเข้ามา1,000ทีเดียวเนี่ยมันเล่นหมดแน่นอนเพื่อนเชื่อผม มันห้ามใจไม่อยู่อะ bet หนึ่งก็ยังไม่แตกนะเนี่ย จริงๆมันต้องเล่น bet หนึ่งให้มันแตกก่อนนะก่อนที่จะไปเล่น bet สอง แต่ผมรอไม่ไหวแล้วว่าเพื่อน นี่ไง13 บาท5ขีดเพื่อนอุ้ยขอให้5ขีดลงเถอะโอ้โหไม่ลง แต่ไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยก็ได้มาถึง300แล้วนะตอนนี้ อย่างน้อยก็ได้เล่น bet สองอ่ะ โอเคเล่น bet สองนั่นเพื่อนเปิด auto ไปก่อนเลย เอ้ยเปิดเทอร์โบด้วยดีกว่า2ขีด โอ้ยอย่าเกลือไปหน่อยเลยอย่าแข็งสิ ขอให้แก้แค้นได้เถอะวันเนี้ย5 บาท อู้ได้ตัวแพงซะด้วยยังไง42ว้าว เฮีย มันจ่ายตัวแพงมาให้เลยว่ะเพื่อน83บาท โอเคเฮ้ยอย่างนี้ก็เล่น bet 3ได้นั่นเพื่อนเพราะตอนนี้300จะ400แล้วอะลองดูแล้วกันเนาะลองดูไม่เสียหาย ถ้ามันดูดก็แค่ลด bet ลงมานะ อุ้ยเฮีย2ตัวนึกว่าจะมีตัวที่3ลงมาด้วย ยังไง16บาท เอา3ตัวอุ้ย ไอ้เฮีย free spin เบลลี่ จริงๆอ่ะมาเล่น bet 5ได้แล้วนะเพราะว่าได้ไปถึง400แล้วเพื่อน แต่ก็นั่นแหละมันเข้า free spin ซะก่อนก็มาดูกันก่อนเลยว่า free spin มันจ่ายหรือเปล่า หรือว่ามันไม่จ่าย หรือว่ามันยังไงกันแน่ เฮ้ยมันไม่ได้สักบาทอะ แป๊บนะ ใช่เหรอ มันไม่ให้สักบาทเลยเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้อย่าบอกนะวันนี้ก็เล่นไม่ได้ ใช่ปะ โอ้โหจริงๆ free spin ถึง คือถ้าจะเกลือมันไม่ควรขนาดนั้นนะเพื่อนอย่างน้อยก็ต้องจ่ายมาสักบาทหนึ่งอะ แต่อันนี้คือเล่นซะแบบไม่จ่ายให้สักบาทเลย แล้วจะหากำไรจากไหนอะทีนี้ free spin ก็ไม่จ่าย เอาจากข้างนอกเหรอ ก็น่าจะอย่างนั้นนะเพื่อน อ่ะ งั้นก็ไปเล่น bet 5แล้วกันเนาะ เปิด auto ไปเลย30มาดูกันว่ามันจะมีโอกาสได้ฟรีไหมถ้าไม่ได้ก็ผมจะไปเน้นข้างนอกแล้วเพื่อน อุ้ยเชี่ย มันดูดอ่ะ อุ้ยถ้าแบบนี้เล่น bet 5ต่อไปไม่ไหวแน่เลยเพื่อน ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยตอนแรกมันยังดีๆอยู่เลยนะ เดี๋ยวลอง auto 10ดูหน่อย แม่ง auto 30คือทำเสียหมดเลยอ่ะเพื่อน เวนเอ้ย เนี่ยเหลืออยู่300ละโอ้โหสาได้ไปถึง400-500โอเคก็ต้องทำให้มันฟื้นให้ได้ ถ้าทำให้มันไม่ฟื้นถ้าทำให้มันฟื้นไม่ได้เนี่ยผมเนี่ยแหละจะหมดก่อนเฮ้ย5กลมสวย โอเคเพื่อนตอนนี้ได้ไม่ถึง500แล้วนะ500กว่าบาท ก็ ผมว่าต้องหวังพึ่งข้างนอกแล้วแหละมั้งไม่ต้องเอาแล้วแหละ free spin โอเคไหมหรือว่ายังไง เพราะตอนนี้ข้างนอกมันก็คือมันก็จ่ายดีอ่ะเพื่อนไม่ใช่ว่าไม่จ่ายนะ ผมว่าเน้นข้างนอกเลยดีกว่างั้นก็เล่น bet 10เลยนะเป็นไงเป็นกันเพื่อนถ้ามันดูดค่อยเปลี่ยน bet ลงมาที่ bet 5เหมือนเดิมแล้วกัน นะตอนนี้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนเอาเดี๋ยวนะอุ้ย เอา free spin มาเลยเหรอ ไอ้เหี้ยกูเล่น bet 5ตั้งนานไม่มา เฮ้ยแต่ก็ดีมากเลยนะเข้า free spin bet 10เอาได้ลุ้นฟรีในฟรีซะโดย ยังไง ต้องได้เลยแหละเพื่อนอีกตัว เฮ้ยขอ scatter อีกตัวเดียวเองอีกตัวเดียวเองอุ้ย ลงก็ไม่ลง เฮ้ย ยังไงเลยน่ะ โอ้โหไม่จ่าย ไอ้เหี้ย <laughs> ไหลทิ้งไปหมดเลยเพื่อน22 บาทโอ้ย มีที่ไหน free spin bet 10เลยนะจ่ายมา20 บาทโอ้โห ไอ้เหี้ยต้องเน้นข้างนอกจริงๆแล้วว่ะ เสียหมดเลยเพื่อน อุตส่าห์ทำข้างนอกมาดีแท้ๆดันมาตาย free spin ซะอย่างนั้น ก็ไม่จ่ายไปเลยสิคะ ก็ดูดไปเลย เออ จินแดงอุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย เพื่อนๆ เดี๋ยวนะ458ไอ้เหี้ยกูทำได้ <laughs> กูทำได้ อุ้ย เฮ้ยต้องลอง bet 20ดูแล้วแหละเพื่อน ถ้าได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะ ก็ขอให้เจอ combo หนักๆ bet 10ยังทำได้เลย bet 20มันก็ต้องมีแหละ ใช่ไหม ยังไง วู้ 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 ไอ้เหี้ย <laughs> มึนเลยเพื่อนงงในงง 2,000 เลยนะ ไอ้เหี้ยคือ free spin ไม่ต้องอ่ะ ลองดูอีกหน่อยดิเผื่อมันยังมีอะไรตกค้างอีก คือประเด็นคือมันจะ 3,000 แล้วไงเพื่อนเสียดาย ยังมีอีกเหรอ เอา ได้วายมา ตัวแพงไหม วิได้ตัวแพงซะด้วยเพื่อน What the fuck ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อ1,800ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อ โอ้โห 2,400 กว่าบาทโอ้โหแล้วตอนนี้คือ 5,000 อ่ะเพื่อน ไอ้เหี้ยเลิกดิ รออะไรอ่ะเลิก โอ้โห นานๆทีจะสะใจแบบนี้นั่นเพื่อน <laughs> คือช่วงเนี้ยคอมโบหนักๆอ่ะคือไม่ค่อยได้เห็นเลยเพื่อน คือการที่มันจ่ายมาอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันคือมันดีใจอ่ะคือไม่ได้เห็นคอมโบแบบนี้มานานได้ไงหลายวันหลายเดือนก็ว่าได้อ่ะ โอ้โหที่สุดท้ายก็ทำได้ข้างนอกนั่นเพื่อน ในเมื่อฟรีสปินมันไม่จ่ายก็ต้องมาเอาข้างนอกแทนอ่ะเนาะ โอ้วันนี้ก็ด้วยทุน300บาทนั่นเพื่อนก็กำไรกลับคืนไปทั้งหมด 5,399 บาทนั่นเอง เชื่อกำไรเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนั่นเพื่อนนะยังไงก็ต้องเลิกแน่นอน โอ้ยสำหรับในวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนั้นเพื่อนไว้เจอกันใหม่ละกันสำหรับในตอนนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วเพื่อน <laughs> หนีก่อน ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้เลยเพื่อนในวันนี้ก็ไปละไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย